สวัสดี วันนี้เรามาสอบกันค่ะ
เอาติ
ทุนโอดอส
ใช่ไหม เป็นไงบ้างคะแต่ละคน
สนุกมากค่ะปวดแขนไป dance มา
<laughs>
แมน
คือ
no comment
อะไร
สุดค่ะ เป็น
จ้าจ้าจ้า
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ไงบ้างคะ
คันแอร์มาได้แม่
มาสอบค่ะ
เอาพูดจริงๆ
โทรบอกหนูน้ำ
ก็รู้สึกดีได้ไปเที่ยว
เจน
อ๋อ
เมื่อกี้นึกว่าถ่ายรูปดิ
จ้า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 โอเคจ้า
อ๋อ <laughs> คือคือสอบจนถึงห้าโมงเลยใช่ไหมคะ
ต้องขอบคุณคุณแม่ ต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแม่ของเจนค่ะ ที่พาไปเที่ยว
ที่พา
อ๋อ
ค่ะวันนี้
ไปเที่ยว
นึกว่าตารางสอบถึงห้าโมง
ไม่ไม่ได้เต็มใจหรอกค่ะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
คือจริงๆแล้วเราเริ่มสอบประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ
จำยอม
แล้วทีนี้สอบเสร็จก็
บ่ายสองห้าสิบค่ะ
<laughs>
แต่ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
หกโมงแล้วค่ะ
หกโมงแล้ว
<laughs> ค่ำมืดแล้วค่ะ
ข้อสอบ ข้อง่ายก็มีนะคะ
ค่ะ
แต่ข้อยากมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ง่ายง่ายเกินไปจนเราทำไม่ได้นะคะบางที
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ขอแนะนำนะคะสมาชิกนะคะ
ตัวชุดบอก
คนแรก
แอร์ค่ะ
ให้กันได้ไหมวะ
ค่ะ
บิวตี้ค่ะหมิวค่ะ
เอา
ขอโทษค่ะ
ไม่มี
แนนค่ะ
คนสวย
เซ็นเซอร์ ค่ะ คนนี้ค่ะ
แม่คนสวยค่ะ เจนค่ะ แล้วก็คนพิเศษของเรานะคะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะหรือหรือว่าโชเฟอร์นะคะ
คุณแม่ใจดีของเรานะคะ
ค่ะคุณแม่คนสวยนั่นเอง
ค่ะ ก็
ทำอะไร ทำอะไรมาเมื่อกี้
ก็ไม่
เมื่อกี้ไปแดนซ์มาค่ะ
ไปเตรียมตัวสอบมาค่ะ ก็
ไปสปีดมา
ก็ติด ก็ติด F นะคะ ก็หวังว่าคราวหน้าจะมาก็จะได้ A นะคะ ก็แล้วก็จะหุ่นหวานค่ะ แล้วก็จะหุ่นดีค่ะ
ค่ะ
สรุปไปอะไรคะ ไปสอบหรือไปทำอะไรมาคะ
<laughs> ไปสอบแล้วก็ไปผ่อนคลายไปปลดปล่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ น่าง่ายมาก
เออ โอเคค่ะ
ที่บ้านไม่มีค่ะนาเชียชนบทค่ะ
<laughs> ก็ต้องอย่างนี้นะคะ
ที่บ้านไม่มีแบบนี้ค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
ค่อนข้าง
เดี๋ยวให้เจนต่อเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ
หน้ามืดค่ะเจน
<laughs> หน้ามืดเนาะเออจะเป็นลมอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะเออค่ะไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย